ก็เอามั่งพอเขาจะเอาระบบของประธานาธิบดีเป็นหนึ่งรัฐหนึ่งเสียงเราก็เอามั่งคือวุฒิสมาชิกที่มาเป็นตัวแทนของจังหวัดเห็นไหมคะคือนั่นก็คือ concept ของ The Tocqueville ของอเมริกานั่นเองนะ concept The Tocqueville แต่ขณะเดียวกันเราลืมไปว่าประเทศไทยเราประกอบไปด้วยชนเชื้อชาติหลายเผ่าพันธุ์แต่เราไปเอา concept การเป็นตัวแทนพื้นที่เราไม่ได้เอา concept การเป็นตัวแทนเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่เราเห็น ผู้พลัดถิ่นคนไทยไร้ถิ่น เดินขบวนเข้ากรุงเทพ เพราะเขาไม่มีที่เขาที่อยู่เขากระจายนะคะแต่เขาเป็นกลุ่มคนเชื้อชาติไทย หรือเชื้อชาติไทยทางภาคเหนือเป็นต้นอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นการที่เราไปเอาโครงสร้างการพัฒนาการเมืองของตะวันตกนะทั้งรูปแบบนายกรัฐมนตรีและทั้งรูปแบบประธานาธิบดีมาขยำกัน <laughs> มาคลุกกันออกมามันถึงมีรูปร่างลักษณะ โครงสร้างทางการเมืองของเราอย่างที่เราเห็นอย่างทุกวันนี้นะคะ คือเป็นทั้ง ตัวแทน พื้นที่ นะคะแล้วก็เป็นตัวแทนชุมชนแต่ไม่ได้เป็นตัวแทนของเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ นะ คราวนี้พอมาดูว่า <coughs> การพัฒนาในรูปแบบนั้นน่ะเราก็นำไปสู่แนวความคิดใหม่นะ แนวความคิดใหม่ ครูย้ำนะคะ เวลาจะตอบ จะยกทฤษฎีมาเนี่ยขอให้จำแนกองค์ประกอบของแต่ละด้าน ถ้าพูดถึงพัฒนาเศรษฐกิจต้องรู้ว่าปัจจัยในการพัฒนาเศรษฐกิจมีอะไร แล้วแยกเป็นองค์ประกอบให้เห็นถ้าพูดถึงการพัฒนาการเมืองต้องย้ำว่าปัจจัยทางการเมืองหรือโครงสร้างองค์ประกอบทางการเมืองมีอะไรแล้วแยกให้เห็นเป็นองค์ประกอบ อย่าลืมนะการแยกองค์ประกอบทำให้เราเกิดองค์ความรู้ที่แท้จริง นะคะเวลาวิเคราะห์อย่าเหมารวมทั้งภาพ นะเหมารวมทั้งภาพ นะคราวนี้ พอมาดูว่า ในแนวความคิดใหม่เขาก็เริ่ม เสนอ ชี้เห็นข้อบกพร่อง ว่าการพัฒนาเศรษฐกิจมีข้อบกพร่องแบบนี้แบบนี้การพัฒนาการเมืองมีข้อบกพร่องแบบนี้แบบนี้นะคะการพัฒนาเศรษฐกิจมีข้อบกพร่องอะไรเช่นใช้เศรษฐทรัพย์ฟุ่มเฟือยนะ เกินความจำเป็นพึ่งต่างประเทศนะคะ การ ไม่มีเสถียรภาพนะเดี๋ยวก็ hamburger crisis เดี๋ยวก็สารพัด crisis นี่มันก็ชี้เห็นพอชี้เห็นข้อบกพร่องตูมเนี่ย เวลานักศึกษาจะแนะนำแนวการพัฒนาประเทศใหม่ขอให้เอาแต่ละประเด็นมาแยกว่าถ้าข้อบกพร่องอย่างนี้ เราจะแก้ยังไงข้อบกพร่องแบบนี้จะแก้อย่างไรนะในทางการเมืองก็เหมือนกันทางการเมืองก็บอกว่าข้อบกพร่องทางการเมืองมีมากมายนะข้อบกพร่องทางการเมืองก็คือ เรื่องของการที่รัฐไม่โปร่งใสนะการที่รัฐแสวงหาประโยชน์ โดยการเอาทรัพย์สินส่วนรวม ทรัพย์สาธารณะเนี่ยไป โอนย้ายเขาเป็นของบริษัทอย่าง privatization อย่างเงี้ยเป็นต้น ก็เป็นข้อโต้แย้งกันมาก รัฐขาดวินัย ทางการคลัง ขาดวินัยทางการบริหารรัฐไม่สามารถจะผลักดัน นโยบายหรือแผนงานที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมส่วนใหญ่ได้ แต่ก่อให้เกิดนโยบายที่เป็นประโยชน์เฉพาะบางกลุ่มเท่านั้นตรงนี้ค่ะ เขาก็เลยพยายามที่จะลดบทบาทของรัฐลง นะ คราวนี้พอมาถึง แผนพัฒนา เราก็รู้ดีว่าแผนพัฒนาการเมืองนั้นน่ะแผนพัฒนาเศรษฐกิจครูไม่ต้องพูดถึงแล้วนะคะครูพูดก็กว้างๆก็คือว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจที่เรามีมาทั้งหมด11แผนน่ะ แผน11เนี่ยแผน11ยังเจริญรอยตามแผน10นะก็คือมีทำประชาพิจารณ์ทำแต่ในภาคของการปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ลงไปถึงพื้นที่จริงๆนะมันเป็นการสรุปภาพรวมแต่ข้างบนเท่านั้นถามว่าทำไมไม่เป็นเช่นนั้นเพราะอาจจะเป็นเรื่องของ คนไทยมักจะ การรวมตัวคนไทยไม่กระเตื้องไม่กระตือรือร้นเวลาเขาบอกว่าการประชุมร่างแผน11จะเกิดขึ้นที่จังหวัดนั้นประชุมวันนั้นวันนี้คนไทยก็ถือว่า แผนพัฒนาประเทศเนี่ย มันไม่เกี่ยวข้อง กับตัวเขาเมื่อไม่เกี่ยวข้องกับตัวเขาโดยตรงเขาก็ไม่ไปร่วมเนี่ยตรงนี้เป็นจุดอ่อนของนโยบาย เป็นจุดอ่อนของนโยบายคืออะไรคะขาดการให้ความรู้เชิงนโยบาย policy education เนี่ยจุดสำคัญเลยนะคะว่าเราขาดการให้ความรู้เชิงนโยบาย มันทำให้การประสงค์ที่จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมใน นโยบาย การพัฒนาประเทศนั้นยากมากที่จะเกิด นะคะ คราวนี้ พอมาพูดถึงแผนพัฒนาประเทศเนี่ยเราก็รู้ว่าปัจจุบันนี้เรามีแผนพัฒนาประเทศแล้วก็มีสภาพัฒนาประเทศด้วย ขอให้นักศึกษาตระหนักว่าแผนพัฒนาประเทศ มีเป้าหมายอะไรนะคะแผนพัฒนาประเทศ แผนเขามีนโยบายการพัฒนาประเทศนะเขาก็มีแผน1สร้างจิตสำนึกแผน2พัฒนาประเพณีสังคมประชาธิปไตยแผน3พัฒนาโครงสร้าง นี่ไงรัฐธรรมนูญและกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่น เห็นไหมคะเพราะแผน4พัฒนาสถาบันการเมือง แผน4บอกว่าพัฒนาสถาบันทางการเมือง มาดูแผน5แผน5ก็คือนะคะแผน5เขาก็พัฒนากระบวนการบริหารราชการแผ่นดินมันก็ปรากฏมาเป็นกฎหมายแล้วไง เห็นไหมแผน5นะ แผน5พัฒนา สถาบัน พัฒนากระบวนการบริหารราชการแผ่นดินออกมาเป็นกฎหมาย แผน6พัฒนาปรับปรุงกระบวนการเลือกตั้ง มันก็ออกมาเป็นกฎหมายค่อยๆออกมาไปเรื่อยๆนะคะคราวนี้ จริงๆแล้วการพัฒนากระบวนการเลือกตั้งเนี่ยมันก่อให้เกิด องค์กรอิสระคือคณะกรรมการการเลือกตั้งของประเทศ ต้องยอมรับว่าจุดนี้เป็นจุดอ่อนครูย้ำนะจุดนี้เป็นจุดอ่อนการพัฒนาการเลือกตั้งเพราะเรายังเถียงกันไม่จบว่าจะเอาแบบพวงเดียวหรือจะเอาเป็นพวงหรือจะเอาเป็นข้ามมาคนเดียวอันนี้ต้อง ขอให้ครูขอให้ไปอ่านเอาในเอกสารนะคะตำราว่าการเลือกตั้งแบบ เบอร์เดียว one man one vote กับ เสียงไม่เท่ากันคือคนหนึ่งเลือกได้ทั้งพวงเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันนะ คราวนี้มาดูซิว่าในแผนการพัฒนา จุดอ่อนของการพัฒนาการเมืองนี่ครูไม่พูดถึงแล้วนะจุดอ่อนของการพัฒนาการเมืองนะแต่ครูจะบอกเพียงแต่ว่าปรัชญาของการพัฒนาการเมืองคืออะไร ปรัชญาของการพัฒนาประเทศไม่ใช่ปรัชญาคืออะไรหนึ่งต้อง balance ต้องพัฒนาแบบได้ดุลนะคะอันที่สองคำนึงถึง utilization of resource อรรถประโยชน์ของทรัพยากรแต่ครูรู้ว่าอันนี้มันขัดกับปรัชญาของนโยบาย ปรัชญาของนโยบาย นะคือนโยบายไม่สามารถจะได้อรรถประโยชน์สูงสุดเพราะนโยบายเกิดจากการต่อรองระหว่างกลุ่มทางการเมืองแต่เวลาเรา มาพัฒนาประเทศเนี่ยเราทำอย่างไรให้แผนพัฒนาประเทศเนี่ยมันคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของทรัพยากร นะคะ ครูรู้ว่าจุดนี้เป็นเป้าหมายที่ยากที่จะเข้าถึงนะจัดลำดับความสำคัญของการประสานนโยบายเพราะนโยบายแต่ละตัวความสำคัญไม่เท่ากันอะไรมาก่อนมาหลัง แต่ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับผู้นำทางการเมืองอีกนั่นแหละนะทั้งที่นโยบายบางตัวเนี่ยแผะควรจะมาก่อนแต่ก็ถูกผลักไปไว้ข้างหลัง อย่างเช่นนโยบายการพัฒนาระบบภาษีของเราเนี่ยควรจะมาก่อนเพราะมันเป็นการลดความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดแต่มันเกิดขึ้นไม่ได้ทั้งในรัฐบาลชุดที่ผ่านมาและรัฐบาลชุดปัจจุบันนะคะยิ่งปัจจุบันยิ่งจะอาจจะเกิดยากนะคะเพราะว่าผู้ที่กลุ่มอำนาจรัฐส่วนมากเป็นผู้ที่มาจากธุรกิจขนาดใหญ่ทั้งสิ้น คราวนี้ นโยบายการมุ่งพัฒนา มุ่งความเจริญทางจิตวัฒนธรรมและสันติภาพ มีโอกาสเกิดไหมครูว่ามีโอกาสเกิดข้อ4มันมีโอกาสเกิดมากกว่านะ วิวัฒนาการ การพัฒนา นั้นน่ะต้องเป็นสิ่งที่ค่อยๆเป็นค่อยไป incremental ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วเนี่ยทำได้ยากมากเพราะอะไรเพราะเราเป็นมนุษย์นะคะมนุษย์โดยธรรมชาติของมนุษย์จะต่อต้านการเปลี่ยนแปลงเสมอ ไม่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนนั้นจะดีหรือไม่ดีขอต้านไว้ก่อนนะคะ ลักษณะของแผนของประเทศไทยเรานะลักษณะของแผนประเทศไทยเรา จากเอกสารครูก็จะบอกเลยว่า การวางแผนพัฒนาของประเทศเราเนี่ย จะเห็นได้ชัดเลยว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราจะใช้ การรวมศูนย์เข้าสู่ส่วนกลางนะแต่ปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะมีกฎว่าให้ไปทำประชาพิจารณ์แต่ในทางปฏิบัติ มันไม่ work มันไม่ฟังก์ชันมัน ขนาด คณาจารย์ทั้งหลายแหล่เนี่ยถามว่าคณาจารย์คนไหนมีส่วนร่วมในการทำแผนพัฒนาประเทศไม่มีหรอกค่ะ <laughs> แล้วจะไปหวังตาสีตาสาให้มีเนี่ยยากมากครูว่านะทีนี้ การพัฒนาการบริหารหรือการพัฒนาการเมืองเราควรจะทำยังไงนะการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมในแผนเนี่ยเราต้อง เปลี่ยนแปลงยังไงอันที่หนึ่งก็คือใช้ข้อมูลที่ถูกต้องและทันสมัย ยากอีกเพราะว่าโดยวิถีชีวิตคนไทยเราเนี่ย ไม่ค่อยความสำคัญกับข้อมูลทำอย่างไรให้เป็นภารกิจร่วมกันหลายฝ่าย ให้เป็นภารกิจร่วมกันหลายฝ่าย เดิมทีเนี่ยมันเป็นของสภาพัฒน์อย่างเดียวนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้อำนาจแต่ทำยังไงจูงใจให้เปลี่ยน หลีกเลี่ยงการใช้อำนาจเราจะเคยชินกับการใช้อำนาจเพราะการใช้อำนาจทีทำให้การเปลี่ยนแปลงมันไวแต่ถ้ามัวแต่ไปจูงใจมันต้องใช้เทคนิคการสื่อสาร เขาช่วย อย่างเช่น <coughs> ที่เรามีปัญหาคือการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นเนี่ยเห็นไหมคะพูดกันมาตั้งนานละสร้างไม่ได้สักทีเพราะรัฐไม่ให้ข่าวสารไม่จูงใจโดยการใช้กระบวนการpersuasive คนน่ะจูงให้เขาเปลี่ยนใจนะคะใช้ความรู้หลายด้านแยกการพัฒนาออกจากการรักษากฎหมาย บางครั้งต้องทำผิดกฎหมายบ้างเพื่อจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะพูดง่ายๆแต่เพราะว่ากฎหมายมันเปลี่ยนช้า จะเปลี่ยนกฎหมายแต่ละทีนี่ยากมากนะ เน้นภารกิจหลัก เป็นสำคัญทุกวันนี้เราไปทำภารกิจรองกันเสียมากกว่านะคะคราวนี้รูปแบบการพัฒนาประเทศเนี่ยครูก็จะไม่พูดมากครูจะบอกเพียงแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยความสำเร็จของแผนเนี่ย ของแผนงานเนี่ย ความสำเร็จของแผนงาน โดยเฉพาะนโยบายการพัฒนาประเทศเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไร การพัฒนาภาคใต้เนี่ย จะสำเร็จมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับอะไรอันที่หนึ่ง นะเกิดการยอมรับ เพราะฉะนั้นเมื่อการเกิดการยอมรับเนี่ยแหละคือหลัก democracy เห็นไหมคะเกิดการยอมรับแผนเกิดการยอมรับนโยบาย นะ อันที่สอง แผนหรือนโยบายตัวนั้นจะต้องสามารถปฏิบัติได้จริง ครูเห็น กลยุทธ์รถแมพของมหาดไทยเมื่อ10 กว่าปีมาแล้วเรื่อง อะไรนะเขาเรียกว่าทำสงครามกับความยากจน ทุกวันนี้ก็ไม่เห็นมันแก้อะไรได้เลยนะคะคือการปฏิบัติได้จริงมันปฏิบัติไม่ได้จริงไง ถามว่าทำไมสาเหตุของการที่ ถ้าครูถามว่าทำไมนโยบายการพัฒนาประเทศของเราเนี่ย ถึงไม่ราบรื่น มัน ไม่สามารถจะนำไปปฏิบัติไม่สามารถจะเดินไปสู่เป้าหมายของนโยบายหรือแผนได้เป็นเพราะอะไรเห็นไหมคะหนึ่งขาดการยอมรับ สองนโยบายนั้นเป็นเรื่องที่ข้างบนคิดมันถึงปฏิบัติยากสโคปมันกว้างนะสโคปมันกว้าง เวลามันบางทีมันเป็นเงื่อนไขสำคัญของนโยบายนะคะ เร็วไปก็เปลี่ยนไม่ได้ ช้าไปก็ไม่ทันการนะเป็นเรื่องของ วัตถุประสงค์มันชัดเจนไหม วัตถุประสงค์ นะมันไปกระทบต่อผลประโยชน์คนส่วนใหญ่ไหม ความสอดคล้องต้องกันในเชิงภาคปฏิบัติ นะ ความสอดคล้องต้องกันยิ่งมีหลายองค์กรไปรับผิดชอบมากแผนหรือนโยบายนั้นยิ่งมีปัญหามากนะคะเรื่องของเครื่องมือที่ใช้นั้นน่ะ คนรู้ทั่วถึงไหมมีความรู้ไหมเข้าถึงไหมนะคะเรื่องของทรัพยากรที่ใช้ แน่นอนถ้าทรัพยากรมันน้อยการเปลี่ยนแปลงอาจจะยากนะคะ เรื่องของ ปัจจัยที่เรานำเข้าสู่แผนและนโยบายนั้นน่ะ input activity ที่เราลงไปนั้นน่ะ มันสอดคล้องไหม ถ้าอย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงภาคใต้การพัฒนาภาคใต้เนี่ยคุณส่งสปต.ลงไปเนี่ยหน่วยงานองค์กรเนี่ย มันมีเงื่อนไขมากมายเนี่ย คุณเคยประเมินอบต.ไหมว่าเขาเป็นองค์กรที่เหมาะสมในการไปวางแผนพัฒนาภาคใต้นะคะ เป็นเรื่องของปัจจัยนำออกขององค์กร นะขณะที่เรามอบอำนาจให้เขาลงไปพัฒนาภาคใต้นะ4จังหวัด ปรากฏว่าสิ่งที่เขาผลผลิตขององค์กรเขาออกมาเนี่ยกิจกรรมของเขาเนี่ยมันสอดคล้องไหม มันสอดคล้องกับความต้องการไหม มันปฏิบัติได้จริงไหมมันเป็นที่ยอมรับไหม output activity มันเป็นยังไง เห็นไหมคะเราขาดการประเมินภาพรวมตรงนี้นะเป็นเรื่องของการสร้างการมีส่วนร่วมและเราเคยทำ pilot project เหมือนกับโครงการของในหลวงบ้างไหมในการพัฒนาประเทศในการวางแผนพัฒนาประเทศปัจจัยต่างๆเหล่านี้เป็นองค์ประกอบของความสำเร็จของการพัฒนาประเทศนะคะในท้ายที่สุดนี้เนี่ยก่อนที่ครูจะยุติเนี่ยครูก็อยากจะบอกพวกเราว่า ทฤษฎีการพัฒนานั้นน่ะ ทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมหรือการเมืองนั้นน่ะ มันจะมีทฤษฎีซึ่งเป็นที่ว่ากระแสหลัก mainstream อยู่ นะคะ การนำทฤษฎีกระแสหลักมาใช้นั่นน่ะเป็นกระแสของโลกคือพูดง่ายว่าถ้าอะไรมันเป็นแฟชั่น มันมาเร็ว คนก็จะเฮโลไปใช้ นะคะเราเคยเน้นการพัฒนาอุตสาหกรรม เคยเน้นการพัฒนาเมืองนะคะเคยเน้นการพัฒนาสถาบันข้างบน superstructure ในมุมกลับ เราโมแต่พัฒนาอุตสาหกรรม เราละเลยเกษตร เราพัฒนาเมืองเราละเลยชนบท เราพัฒนาโครงสร้างส่วนบนสถาบันนะคะ แต่เราละเลยฐานข้างล่าง อย่างนี้เป็นต้น มันก็เลยนำไปสู่ ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด ผลลัพธ์และผลกระทบในระยะยาว เป้าหมายของการพัฒนาประเทศจริง ๆ แล้วมีอยู่ 4 ประการเท่านั้นเอง นะคะ อันที่ 1 สร้างความเท่าเทียมกัน อันที่สำคัญมาก สร้างความเท่าเทียมในทุกเรื่องนะคะ อันที่สอง สร้างสมรรถนะให้กับองค์กร นะ องค์กรซึ่งเป็นองค์ประกอบของสังคม เห็นไหมคะ อันที่สาม สร้าง empowerment ศักยภาพภายใน ศักยภาพภายใน ที่จะทำให้องค์กรนั้นน่ะ มัน มีความกระตือรือร้นอยู่ ตลอดเวลา และมันนำไปสู่เป้าหมายอันสุดท้ายก็คือ การเปลี่ยนแปลงนั้นมีความยั่งยืนถาวร sustainable นะคะ equity capacity empowerment และ sustainable เป้าหมาย 4 อันนี้เอง เป็นเป้าหมายหลักของการพัฒนาประเทศไทยเรา นะคะ ในอย่างไรก็ตามเนี่ย เวลาข้อสอบออกครูเตือนนิดหนึ่งนะคะ ขอให้ขีดตรงคำถามในข้อสอบ ว่าในข้อสอบหนึ่งหนึ่ง ถ้าเป็นข้อสอบคอมเนี่ยประมวลผลเนี่ยมันมักจะมี3คำถาม นะอย่างน้อยที่สุดต้องมี2คำถาม นะขีดตรงคำถามว่าเขาถามอะไร นะขีดตรงคำถามว่าถามอะไร อย่าตอบแบบกระโดดข้ามไปข้ามมานะคะเขียนตรงคำถามว่าเขาถามอะไรประเด็นแรก นะแล้วประเด็นที่สองถามอะไร อันที่สองเวลาตอบเนี่ยขอให้มีหลักความคิดทฤษฎีมาก่อน และ พอเขียนหลักความคิดทฤษฎีบรรทัดแรก เช่นครูพูดถึงบอกว่าการพัฒนาประเทศจะต้องเน้นการสร้างความเท่าเทียมกัน อย่างนี้เป็นต้น คุณก็บอกว่าการตัวอย่างเช่นในประเทศไทย การสร้างความเท่าเทียมในเรื่องอะไร ในเรื่องศักดิ์และสิทธิ์ของความเป็นมนุษย์ ในเรื่องของความเท่าเทียมในการเข้าสู่ทรัพยากร นะความเท่าเทียมกันในเรื่องของการได้ใช้ประโยชน์ในทรัพยากรธรรมชาติ อย่างนี้เป็นต้น ความเท่าเทียมกันในเรื่องของการมีอำนาจตัดสินใจ ความเท่าเทียมกันในเรื่องของการมีสิทธิ์เลือกที่จะหาทางเลือกในชีวิตให้กับตัวเอง ที่เรียกว่า public choice เห็นไหมคะ อย่างนี้เป็นต้น มันก็ คุณก็ต้องใส่ตัวอย่างเข้าไปทุก step ทุก step นะอย่ากระโดดข้ามตัวอย่าง อย่ากระโดดข้ามตัวอย่าง นะ เวลามีข้อความทฤษฎี บรรทัดหนึ่งก็ตามด้วยการเขียนขยายความ พอทฤษฎีบรรทัดที่สองก็เขียนตามขยายความ การตอบข้อสอบสำหรับครูนะคะต้องตอบเป็นข้อๆเพราะครูจะดูเป็นประเด็นประเด็นอย่าเขียนเป็นพรรณนาความเล่าเรื่องยาวเหยียดเหมือนกับแต่งนวนิยายนะคะ และเรื่องลายมือย้ำอีกครั้งนะคะ ลายมือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ท่านต้องมาสอบสัมภาษณ์รอบสองเพราะอ่านลายมือไม่ออกอันนี้ก็สำคัญนะคะการย่อหน้าการ เขียนหัวข้อหลักคำที่เป็นกุญแจสำคัญหน้าประโยคนะ ถ้อยคำใดที่มันฟุ่มเฟือยไม่ก็ต้องไปเขียนมัน นะคะอย่างเช่นอย่างไรก็ตามถึงแม้กันนั้นเนี่ยเขียนมันทำอะไรให้มันเสียเวลานะคะครูก็คงจะจบการบรรยายไว้เพียงแค่นี้นะคะสำหรับนักศึกษาท่านใด ที่ มีข้อคิดหรือมี ไม่กระจ่างนะคะอยากจะขอการคำขยาย ความ ต่อเนื่องนะคะขยายความต่อเนื่องก็ให้เขียนอีเมลมาถามครูได้ครูจำได้ว่าเวลาครูออกไปต่างจังหวัดเนี่ยครูจะเขียนอีเมลวางไว้บนหน้า บนสไลด์นะคะแต่ว่าอย่าไปใช้ชื่อที่มันบ้าๆบอๆนะ พอครูเห็นชื่อบ้าๆบอครูจะไม่เปิดดู นะเพราะครูกลัวไวรัสนะคือต้องบอกเลยว่า <coughs> คำถาม704จากนครพนม คำถาม702จาก อะไรอะตรังหรือจากอะไรเงี้ยต้องคือถ้าครูช่วยตอบได้ครูจะตอบให้นะคะตอบให้แล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนเนี่ยคงจะผ่านการสอบประมวลผลไปอย่างราบรื่นนะคะถึงแม้ว่าจะช้ำในช้ำนอกบ้างก็ไม่เป็นไรนะเป็นการสอบครั้งเดียวในชีวิตที่จะผ่านระดับมหาบัณฑิตคงมีข้อสรุปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับนักศึกษาท่านใดก็ถามอีเมลก็ ถามมาจากสาขาเนี่ยเขารู้นะคะที่สาขาเขาจะมีอีเมลครูอยู่ นะคะกูคงไม่จำเป็นต้องเขียนนะวันนี้ก็ขอจบการสรุปคำบรรยายวิชานโยบายการพัฒนาประเทศไทยเพียงแค่นี้นะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ